สวัสดีครับเรือน้อย banana boat นะครับ วันนี้จะมาลองวิ่งเบาๆดูนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นวิธีการจ๊อกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขาเราแบบเจ็บมากๆ หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้แบบว่าให้จ๊อกบนหญ้าจะดีที่สุดนะครับ แล้วมันจะทำให้แบบว่าเราได้ซ้อมไปด้วย แล้วก็ขาจะได้ไม่เจ็บด้วยนะครับ อันนี้ก็เริ่มกันเลย ก็ค่อยๆจ๊อกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จากสนามหญ้าฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็จ๊อกไปเรื่อยๆ หญ้าเย็นๆ สบายขาดีมากเลยครับก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็พัก เจอท่อก็หลบ วันนี้ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวยังไงเรือน้อยขอไปวิ่งอีกสักรอบสองรอบนะครับ สวัสดีครับ